สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยพาโชคนะครับ
มาแล้วมาแล้วเห็นพ่อมามาแล้ว
ก็เอาผลไม้มาให้แป้งร่ำก่อน
ดูอะไรกันดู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 
นะ ก็จะมีหญ้าอยู่นู้นเขียวๆนะครับ
โอ้ยมีหญ้าสีเขียวด้วย
อ่า ลูกอ่ะ
ดูนั่นโอ้โหรีบเลยโอ้โหดูแป้งร่ำดู
นี่ครับกินแล้ว นะครับ แป้งร่ำ นะ ก็มาดูตรงนี้ ตอนนี้เมล็ดแตงโมหรือแตงไทยนี่แหละเกิดเต็มเลย เอฟ ซี เต็มพื้นเลย
ไหนอะ
เนี่ย นะครับเดี๋ยวค่อยเอาพั่วมามาแซะไปปลูกเห็นไหมครับเนี่ยเต็มเลย
อ๋อ ที่แป้งร่ำกินนะดิ
เนี่ย ใช่แป้งร่ำกินเขาถ่ายออกมาแล้วก็มันจะเกิดเป็นเมล็ดแตงโมแตงไทย
แล้วก็ถ่ายออกมา
ก็เอาพั่วไปซ่อนแล้วก็เอาไปไว้ที่โพนดินทรายเพราะมันจะเกิดได้ง่าย
อ่า
นี่เอาไว้ที่กองดินทรายนะมันจะเกิดง่ายเพราะว่าดินทรายทำให้อมความชื้นแล้วมันก็เดินไวด้วยรากเขาแตกได้ไวเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเล็กอย่างเงี้ยก็เกิด
เออ โอ้หญ้ากระเขียวขจีน่ากินมากเลยแป้งร่ำ
ใช่ อันนี้หญ้านี่ก็ให้เอ่อเขาเกี่ยวมาให้นะครับจำปาดง นะครับก็ซื้อเป็นกิโลเขาขายเป็นกิโลนะครับหญ้าสำหรับให้วัว
โอ้ดูเขากิน
นะครับส่วนฟาง ตัวนี้ก็คือฟาง
เขาไม่สน
อันนี้ฟางของชาวบ้านจำปาดงนะครับเอามามาส่งให้เลย
เนี่ย
นะครับก็จะเรียงขึ้นชั้นไว้อย่างนี้เลยนะครับฟางเนี่ยขึ้นชั้นไว้
รู้แต่กินหญ้า
อันนี้เป็นฟางก้อนที่มันแตกก้อนที่มันแตกเราก็จะเอาไว้อย่างนี้
ชอบกินผลไม้เด็ดอร่อยเลยเนาะกินแอปเปิ้ลอย่างนั้น
นะครับ นะ เพราะว่าเราจะเอาไว้ให้แป้งร่ำกินแล้วก็ให้ปูให้เขานอน นะครับนี่เราจะขึ้นฟางไว้อย่างนี้ก็จะไม่เปียก แล้วก็ข้างล่างก็จะเดินได้สะดวกด้วยนะครับ นี่แดดเริ่มออกแล้วนะครับนะหลังจากฝนตกแดดก็แลแดดเริ่มออกแล้วเดี๋ยวประมาณตอนบ่าย
แดดแดดเริ่มออกช่างก็จะมา
ใช่ช่างบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนบ่ายจะมามามาทำให้ต่อนะครับถ้าฝนหยุดตกนะครับนี่
ช่างจะทำให้
ดีนะครับพายุลูกใหญ่มามันมีลมข้างบนพัดผ่านได้เร็ว นะครับแต่เขาก็ตกบึ้มเดียวน้ำนี่ขังเลยนะตกแรงๆทีเดียวนะแป๊บเลย นะแล้วมันก็มีลมมาด้วยทำให้เอ่อ ที่เป็นเกี่ยวกันกับก้อนเมฆปลิวไปได้เร็วลอยไปได้เร็ว นะตอนนี้แป้งร่ำก็กิน
เอฟซีอยากเห็นแป้งร่ำให้ดูอย่าง อิ่ม
อ้วนท้วนเลยฮะนี่
จุใจเลยค่ะ เอฟซี
สมบูรณ์เลยแป้งร่ำ แล้วก็กินดูสิงับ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 โอ้ยเอาหางตีพ่ออีกโอ้ยเจ็บโอ้ยฟาดแรงด้วย นะครับเนี่ยพอไม่อยู่แต่พออยู่ใกล้เขาก็จะฟาดนานเห็นหรือยัง
เออตอนอยู่ไกลไม่ฟาด
ใช่
แน่
อย่าเพิ่งมากวนอย่าเพิ่งมากวนอย่าเพิ่งมากวนหนูกำลังกินผลไม้
ใช่กำลังอร่อย
เอาออกก่อนเนี่ยหยุดฟาดซ้ำ
เออเดี๋ยวนะหยุดฟาด เอฟ ซี เห็นไหมไอ้ชาลองเข้าไปสิ
เดี๋ยวเขาเข้าไปเขาก็ฟาด
น่ะ
เริ่มเบาจากเบามาแรงขึ้นแรงขึ้น
ไหน
เนี่ยแล้วก็แรงขึ้นถึงเอิกเลยค่ะเนี่ย นี่ นี่ฮะ อืม โอ้อร่อย แกงแป้งล่ำเอากระมังผลไม้ออกเป็นยังไงเนาะ
เออ
เขาก็จะเดินตามต้อยต้อยต้อยเลย
ไหนเอากล้องเจ้ามาดิลองเอาออกสิ
นะ
ลองดูสิ
นี่ เอาเอาเองออกเขาก็เดินตามเลยนะ นี่กำลังกินอร่อยเลยแกงแป้งล่ำกับ เอฟ ซี
ดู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  ไม่ยอมเห็นไหม เห็นไหมไม่ยอมดูดูดู โอ้โหแป้งล่ำเจ้านี่แสนรู้จริงๆ
ไม่ได้ไม่ได้ ของโปรดผลไม้เลย
โอ้โห
ไอ้หญ้าฟางพวกนี้เอาออกก็ยังไม่เท่าไหร่นะ หญ้ากับฟางเอาออกไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นผลไม้เอาออกไม่ได้ กำลังกินอร่อยด้วย ตุกปุยตุกปุย นี่นะครับ ตุกปุยตุกปุย
เห็นลิปแป้งล่ำหรือยังคะ
นะฮะ
เอฟ ซี
นี่
กำลังอร่อยกำลังเพลินนะ
สนุกเลย อุ้ยเมล็ดเกิดตรงนี้เต็มเลยเมล็ดถั่วไอ้เมล็ดแตงโมแตงไทย
พ่อก็พ่อเถอะ พ่อก็พ่อเถอะไม่สนใจนะ มาแย่งอาหารนันโอชาของหนูได้ไง
อ๋อกินจนเกลี้ยงเหลือแต่ เมล็ดแตงไทยและ เอฟ ซี จะหมดแล้วจะหมดแล้ว นะครับ
ถ้าเอามาให้อีกก็กินอีกใช่ไหมเนี่ย
เอามาเป็นสิบก็กินเป็นสิบ
มีเท่าไหร่ก็กินไม่รู้จะอิ่ม
ใช่เขาจะไม่อิ่ม
แต่พ่อแหละจะแย่
แต่ผลไม้
จะไม่มีเงินซื้อให้หนู
ก็เลยให้ให้แค่เช้ากับเย็น
เอาแค่พอ
ใช่
เป็นอาหารแบบ
เพราะว่าจริงๆอะมัน
สับเปลี่ยนกับหญ้า
มันไม่อิ่มหรอกถ้าเขาไม่กินหญ้าไม่กินฟางเขาจะไม่อุ่นท้องแต่เราก็เอามาให้เขากินแบบช่วงเที่ยงช่วงเย็นอะไรเงี้ย ให้เหมือนให้ขนมเขานิดนึง
อืม
นะครับ แต่แป้งล่ำนะครับเวลากินแล้วเนี่ยเวลามันหมดแล้วเนี่ยเขาจะคาบ คาบกระมังตรงเนี้ย
หืม
คว่ำไว้บางทีก็คาบแบบเอียงๆใช่
เหรอ
คือเขาให้เหมือนทำให้รู้รู้ว่าเออผลไม้เขาหมดแล้วนะอะไรเงี้ย นี่ครับ เดี๋ยวคอยดูนะ เอฟ ซี เขาจะ ทำเกี่ยวกับกระมังใบนี้ยังไงเมื่อเขากินเสร็จนั่นเห็นหรือยังครับ
เดี๋ยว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 
เห็นหรือยัง นี่แหละครับเขาจะทำกระมังตะแคงเอียงๆอ่ะ
เจ้าแสนรู้เจ้าแสนรู้อะไร
นะ ยังไม่หมดนะครับเหลือน้ำเขาเขาเขากินน้ำแตงโมอยู่ น้ำแตงโมแตงไทย นี่เห็นยัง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 เนี่ยเห็นป่ะเขาจะทำตะแคงเองเห็นหรือยังครับให้น้ำมันมากองอยู่จุดเดียว
เออ ไม่ไม่ตะแคงใช่เขาจะกินจนหมดไงจะกินให้เกลี้ยงไง
ใช่ พอพอมันเหลือน้ำปุ๊บเขาจะเอาปากเขากระทุ้งขอบขอบกระมังเห็นยังครับน้ำก็จะมากองกันอยู่ข้างล่าง
เออ
นะครับเนี่ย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 
ใช่เหมือนเหมือน นั่นแหละเห็นไหมอันนี้
ใช่แล้วมากองกันอยู่ข้างล่างอย่างนี้
ฉลาดจังนะเจ้าเนี่ยดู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 นั่น
เนี่ยเดี๋ยวยังเดี๋ยวยัง คว่ำหมดแล้วอย่างเงี้ย คืออย่างเงี้ยหมดแล้วเขาก็จะออกเลย ถ้าเขารู้แล้วว่ามันหมดนะครับ นี่ นะครับคว่ำจนหมดเลย
เลียเลียจนเกลี้ยงอ่ะ
นะ ใช่ เนี่ยเขาจะคว่ำอย่างนี้เลย
นั่น
นะครับ
เห็นไหม โอ้โห
นี่ ไม่ได้นี่นะครับแป้งล่ามนี่ฉลาดนะถ้ามีผลไม้
ไม่ใช่ย่อยนะเจ้าในแป้งล่ำอันนั้นนั่นนั่นพ่อมีอีกไหมพ่อมีอีก
แล้วก็มาเล่นกับพ่อ แล้วก็มาเล่นกับพ่ออีกค่ะนี่
มีอีกไหมดูดู
แล้วก็มาเล่นกับพ่ออีกค่ะเนี่ยอืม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 ต้องอ้อนแบงแอมถ้าอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ต้องต้องลูบเขาอย่างนี้ นะครับอืมอยู่ใกล้ๆต้องลูบเขาอย่างนี้นะครับนี่ลูบให้เขาได้อันนี้เขาจะได้คุ้นเคย
เอาเฮ้ยแป้งล่ำวันนั้นทำไมแป้งล่ำเดี๋ยวนี้ก่อนแป้งล่ำ
นี่
อะไร
ยังขอกินอยู่
ยังไม่อิ่มเนี่ยกำลังอร่อย
ใช่ กำลังอร่อยเลย นะครับ สบายสบายหยุด
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวแป้งร่ำอ้วนอีกนะ
ดันแรงมาก ดันแรงมากเอฟซีแรงเขาเยอะต้องออกมานะครับ
นั่นนั่นนั่นดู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 ไม่ยอม เอฟ ซี
เพราะน้องเวลาน้องดันนี่น้องดันแรงนะครับเขาจะดัน
นะคะฝากเอฟ ซี เป็นกำลังใจให้แป้งร่ำด้วยนะคะด้วยการ
นี่เลย นะ
อ่า
อืม อื
ไป
ม
ชมที่ช่องของ
อืมอืมอืม
พ่อแป้งร่ำนะคะภูผาชัย
อืม
จากอีสานนะคะ
ภูผาชัยชัยพาโชค
อ้าวภูผาชัยชัยพาโชคนะ เอฟ ซี ขออภัย
นี่
แล้วก็ฝากดูคลิปย้อนหลังที่เราทำชาแนลจนจบคลิปนะคะแต่คลิปไม่ได้แจ้งนะ
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้ว
กราบขอบคุณทุกท่านที่มีเมตตาอย่างสูงนะคะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
เริ่มอิ่มแล้วนะครับก็รอที่เหลือก็เป็นหญ้าเท่านั้นเองที่เอาไว้ให้น้อง ก็เป็นหญ้าเขียวๆขจีเลย นะเหลือเป็นหญ้าเขียวขจีไว้ให้น้องกินแล้วก็ฟาง นะแดดเริ่มออกแล้วก็เดี๋ยวก็ทุกอย่างก็จะแห้งขึ้นสบายขึ้นแล้ว เอฟ ซี นะครับก็ไม่มีอะไรเยอะละ นะค่อยๆทยอยให้น้องได้ เอ่อ เขาเรียกว่า ให้น้องได้มีความสุขบ้างนะครับแป้งร่ำมาอยู่ในจุดนี้ นะครับ ส่วนพวกผมเองก็ ธรรมดา นะครับก็ อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ดอกไม้ต้นไม้ นะถุงทองออมเงินแป้งร่ำ นะครับ ดูสิ ยังระงุมระงำอยู่กับไอ้นั่นอยู่เลย กับถาดผลไม้ นะแสดงให้ว่าให้รู้ว่าหนูยังไม่อิ่ม นะพ่อหนูยังไม่อิ่มเลยเอามาให้หนูอีกหน่อย <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นค่อยกิน พ่ออยากให้หนูกินหญ้าให้เยอะนะจะได้แข็งแรง โอเคครับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ